กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยบ๊ายบายด้วยนะคะ
แล้วนี่เรามาเกมอะไรคะ
เกมปั่นจักรยานป้าสุ่มกาชากดอีเลย
สุ่มกระชากดอีเหรอ
สุ่มกาชาสุ่มกาชาสุ่มกาชา
เพื่อนมาจากไหนเนี่ย ได้เงิน
ได้เงินรอวันต่อไปเขาจะได้
ได้อะไรคะสามล้อเหรอเนี่ย
กดขวา
เราปั่นสามล้อเหรอคะ
อันเป็นป้าเป็นคนปั่นหนูเป็นคนนั่ง
ป๊าเป็นคนปั่น
เราจะเข้า ป้าเลือกแบบไม่เลือกไม่ได้
ชุบ อ๋อคุ้นๆอ่ะ
มันคุ้นๆใช่ไหม
ใช่ใช่คุ้น
มันเหมือนเกมนั้นใช่ไหม
ๆใช่เอาป้าเป็นคนขับสามล้อไปซะแล้ว
ป้าขับ อ่ะป้าขับตัวอี
เมื่อผมกลายเป็นคนขับสามล้อล้อล้อ
ป้าก็ตรงไปเอียงซ้ายอุ้ยดูป้ามันเป็นคนเอียงเป็นคนเอียง
เอ้ย เอาละ
อุ้ยป้าใจเย็นไอ้หนูใจเย็นไอ้หนู
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยต้องเอียงไปทางนี้ต้องเอียงอุ้ย
ลี่ ลี่ผิดทาง
นี่ลงไป
อ๋อลี่เป็นคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่าฮะ
ป๊าป๊าเป็นคนเดินหน้าถอยหลัง
ตรงลงหน้าถอยหลัง
จริงๆป๊าป๊าต้องเป็นคนเดินหน้าถอยหลังนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่เก็บเหรียญน่ะเอียงเก็บหน่อยดิ
ป้าอยากเก็บเหรอเอาป้า
เอา โอ้โหเรียบร้อย
ใครทำ ใครทำ ใครทำ
มาอะไรมาอะไรป๊าป๊าเป็นคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอง
โอ้ยดิคงไม่เป็นแล้ว
ป๊าป๊าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเองมา
โอเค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  ไปแล้วซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
ป๊าป๊าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ลิลลี่เดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวป๊าป๊า
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าใส่เกียร์
มา ป๊าป๊าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอง
ใส่เกียร์ ควันแดงควันฟ้า มาเริ่มเลย
ไปเดินทาง
ป้าชิวมากอ่ะ
เดินทาง
เดินไง
กดเดินหน้า
เดินหน้าถอยหลัง
ถอยหลังทำไมล่ะเดินหน้าไป
ถอยหลังเดินหน้า
ไป
ป้าบังคับให้หน่อยเลี้ยวซ้ายตรง ตรงเข้าเนี่ย
สบายชิว ไปชิวเลย
เลี้ยวซ้าย
เก็บเหรียญแน่เก็บเหรียญซะด้วย
ป้า
เก็บเหรียญซะด้วยธรรมดาที่ไหน
ป้าโปมาก
เก็บเหรียญซะด้วยอย่างเงี้ยเรา
ไม่ได้แค่ตรงไปตรงไปตรงไปอันเลี้ยวซ้าย
ดู ขนาดคันหน้ายังไม่เก็บเหรียญเลยเราเก็บเหรียญทุกอัน
แล้วแค่
เอ้ยเขายังเก็บเหรียญเรา
เขายัง
ไปยังเก็บเหรียญเขาแน่อย่างดิฟอย่างดิฟ อย่างเทพเอ้ยไปเลยไปเลย
ไปเร็ว
เก็บเหรียญทุกอันด้วยแล้วยังเก็บเหรียญทุกอันด้วยมันต้องช่วยกันหรือเปล่า
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้โหดูดีอย่างโปอ่ะ ถอย
ถอยถอยตืดตืดตืดเป็ด
เอ้ยเอ้ยผิดทาง
ผิดทางป้า
โอ้ยรีเดินหน้า
ใครบังคับ
รีเดินหน้าทำไม
รีบปล่อยมือ
รีต้องถอยหลัง เมื่อกี้รีเดินหน้า
โอ้โห
เอาไงเอาไง return to lobby
ไปได้ ส่งมาอีกครั้งอ่ะขอลอง
รีจะทำอะไร
ตึงดื้อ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 
รีจะบังคับเดินหน้าถอยหลังหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
รีเจเนอรี่แล
เอาแล้วดูดิ
ป้าหนูได้รถแลรถสามล้อแล
ไหนอยู่ตรงไหน
รถแลรถแรง
รีบไปสูบจากไหนมา
มันให้กล่องมันให้ของหนูมา
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอเคมนี่เหรอ
ถ้ามันต้องเคลมให้ถึงหนูได้หนูกล่อง
บ้าไม่ได้อะไรเลย
หนูว่าหนูได้ <laughs> ฮ่าฮ่า
เราต้องใช้19 Robux เนี่ย
หนูไม่ต้องใช้อ่ะหนูใช้ฟรีเลย
อยู่ตรงไหนเอามาโชว์สามล้อดิ
นี่ไม่ได้ต้องเข้าแมปก่อน
เอาละ
exit ป้ามาเร็วๆหนูเป็นคนเดินหน้าถอยหลังป้าเป็นคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ปารีต้องการที่จะเอามีคนมารอเล่นด้วย
เอานี้ป้าเอานี้ป้าเข้าเลย
เอาที่ต้องมาตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ถูกอะไรกัน
ถูกไหมนะ
ถูกแน่
นี่ต้องเป็นสามล้อลี่เหรอไหน legendary โอ้โหสีสันสดใส
สี่สามสอง
เดินหน้าไป
เอาเดินหน้าเป็นถอยหลังก่อน
เดินหน้าได้ไหมอ๋อ
เดินหน้าไปเลี้ยวซ้ายเร็วเดินหน้าเร็วอ๋อมีหน้าที่เดินหน้า
อ๋อโอเค ลี่แค่เดินหน้าถอยหลัง ป๊าป๊าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราแบ่งหน้าที่กันแน่
เลี้ยวซ้ายลงขวาลงหน้าลงไป
ระวัง อ๋อป๊าป๊าเก็บทุกเหรียญนะเก็บหมดแน
ป้า
่
พวกเราได้เหรียญหนึ่งทำไมป้าได้400ทำไมหนูได้แค่20อ่ะ
ไหนอะ
เนี่ยป้า
ป๊าป๊าได้หมุนกลมวงล้อมา
ปัดถง
เบาหน่อยเบาหน่อยลี่เบาโอเคค่อยไป
เป
เฮ้ยเดินหน้าเดินหน้า รอรอรอตรงนี้รอก่อน
ไง ไฟต้องดูไฟก่อนต้องดูไฟส้ม
ไหน
มันมีไฟจราจรมันเหมือนเบรกเบรกเบรก
เดี๋ยวรอรอ
พลัง
รอรอเนี่ยไปเลย
มีไฟจราจรด้วยเหมือนไทยมากอ่ะ
ตรงนี้ช้าๆตรงนี้ช้าๆเดี๋ยวปลาเลี้ยว
มีไฟจราจร มาเลี้ยว จุ๊บ
เดินหน้าเดินหน้าเลย
มาสล้ออ่ะปุ๊บปุ๊บ
โอเค
อีด
เฮ้ยเดี๋ยว
อีด อีดวะ
รีบกดก่อน
อะไรกดอะไร
ถอยหลังถอยหลังนิดเดียว
ถอยหลัง
พอเดินหน้า
เดินหน้า
พอถอยหลังถอยหลัง
แวบ ถอยหลัง
พอเดินหน้าเดินหน้า
เอาเบรกเบรก เดินหน้าเดินหน้า
ไปเลย
เย้
โอ
โย้ โย
เก็บเหรียญหมดด้วยอย่างเงี้ยแล้ว สุดอย่างยอด
ย่ออย่างสุดเอาไปกดปุ่มเลี้ยวซ้ายตามเขา
ไม่ไง
กด
กด
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลัง ไปถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังอุ้ย
ไปเดินหน้าเดินหน้าเลย เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้า
โอ้โหยังโปอะ
เกือบชนแล้วเรา
ยังโป
เมื่อกี้หนูเกือบชนแล้ว
นี่ได้สโนว์ด้วยโอ้ยแล้วนะแม่ใหม่
อันนี้คืออะไร ผู้แผ่นพิมพ์แล้วเร็วเวอร์
เป็นอาชีพอ้าวปาบังคับด้วย นี่บังคับ
ป้ามีไฟแดงไฟเขียวไหมแดงเขียวเหลือง
ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าเราเข้าขากันอย่างสุดยอด ไอ้ไม่ต้องไปจอดตรงไอ้นี่หรือเปล่า
จอดตรงไหนว้าว
เลยเย้าโอ้โหอย่างโปอ่ะ เราน่าจะขึ้นที่หนึ่งแล้วเนี่ยเราแซงมันทั้งสองคนแล้วเนี่ย โอ้โหอย่างโปอ่ะ
เอาหนูด้วยแหละคันที่หนูป้าคันที่ป้านั่งอยู่อ่ะนั่นคือแล
เฮ้ยสีแดงระวัง โอ้โหปลาเข้าลิเข้าโค้งอย่างสุดยอด
ป้าประตูเลย ป้าขับรถเก่งอ่ะ
นี่เป็นไงเรา
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายได้ตรงไป
ถอยหลังถอยหลังหน่อย
อีอี อี
ไหนอะทางเลี้ยวซ้าย
อีนี่ไง
เลี้ยวขวาสิ ถอยหลังถอยหลังอีกทีนึง
อีอีอี
เลี้ยวเลยเดินตรงหน้าเดินหน้าเลย
อี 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 ปัง <laughs> ว่ะ
พอถอยหลังถอยหลัง
อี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 
เอาพี่ทางพี่ทาง
อีอี
พอเดินหน้าเลย
อ
โอ้โหนี่เราอย่างโปเดินหน้า
ี เดินหน้า
เฮ้ยรีระวังนะไอ้เนี่ยรอก่อน ไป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 
ไปไม่ต้องรอก่อนเราต้องรอก่อน
เราต้องรอก่อนเลย
แล้วก็พู ง
รอ
ให้จบ
โอ้โหเฉียว
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังกัน
เดี๋ยวรอมันอีกทีนึง
ถอยหลังเดินหน้า
ไปรอก่อน อาลีเดินเข้าไปทำไมอ่ะไม่ได้ว่าจะรอ
เอ้ย
เฮ้ยเราเกิดที่แบบนี้เลยป่ะ ไปล็อบบี้เฮ้ยได้เงินเยอะเลย พาไปเคมบอก
Let it go
เฮ้ยปลาเคมอันนี้ได้เหมือนกัน
Let me yeah
โอ้ปลาได้แบบกากสุดเลยอะ
หนูได้แล
ปลาได้กากสุดเลย
หนูได้แลดิป๊าป๊าดูเลยเดินตรงไปเรื่อย
เดินตรงไปไหนอ๋อไปที่เดิม
ไปที่เดิมป๊า
ไหนอะลีตรงไหน ไป
ควันแดงควันฟ้าอะไรกันฟ้าผสมแดงได้สีอะไร
เอ้ยเราเลือกแมปได้ไหม
ม่วง
อ๋อโอเค
ฟ้าผสมแดงได้ม่วงเหรอ มันถูก ป้าหนูไม่ต้องทำอะไรมากหนูแค่ดูหน้าดูหลังดูขวา เพราะฉะนั้นหนูแค่ดูหน้าดูหลัง
ลีเดินหน้าลีเดินหน้าอย่างเดียว
ไม่คิดว่ามันคือเกมปืนใหญ่อะที่ไหนได้ไม่ใช่
เนี่ย ใช่ใช่อ้าว
มันคล้ายปืนใหญ่
แต่มันไม่ต้องยิง
อันเนี้ยมันแค่ขับเดินหน้าถอยหลัง
เมื่อกี้เราตายตรงไหนนะ
เลี้ยวซ้าย ไอตรงจุด
ตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ
ขวาน อะ
พาเราคิดว่าเรามาผิดทางหรือเปล่า
ถูก มั้ง เอ๊ะ
เออถูกแล้วถูกแล้ว
คุณ
นี่ไงเราต้องมาเปิดตรงนี้
นี่มันทางกลับปะอ๋อถูกแล้วถูกแล้วข้างหน้าคือ
ถอยหลังเลย
อีอีอีอุ๊ยเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาฟุ้ง
เดี๋ยวเดินหน้าเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย โอ้เก็บเหรียญได้ด้วยตรงนี้แหละ
มาจุดนี้แหละ
ก่อนล็อกก่อนล็อกก่อน
เบเก็บเหรียญด้วย
เดินหน้าไปนิดนึงแล้ว
อย่าเพิ่งต้องเดินหน้าถอยเดินหน้าเดินหน้า พุ่งเลี้ยว
รอ
เป็ด เอาใครเอา
รีบเบรกรีบเบรกอะไร
ขับรถไม่เป็น
รีบเบรกหน้าไหม้เลย
ทำไม
มันเฉือนปลาเลยเอานี่ยังไม่ได้สปินอีกอ่ะ
จริง
ไอเราไปแรนดอมอะไรได้ไปบ้างเนี่ยโอ้นี่ใช้เงิน
อะไรนะ
อันนี้มันต้องใช้เงินถ้าจะสุ่มรถอ่ะ
อือฮึ
มันต้องใช้เงินเหรียญเราเนี่ย
แต่เนี้ยที่หนูสุ่มมาหนูฟรีหมดเลย
ไป
Let me
ต้องชนะหนึ่งด่านถึงจะได้เงิน โอ้มาไกลเนี่ย
let it go
ไป
let it go รถสามล้อไม่เดิน
เอ้ยหรือว่า นี่ต้องเดินหน้า
เดินหน้า อุ้ยไปป้าเลี้ยวอย่างกิ่ง
ไปเลี้ยวขวา ตรงเลย
ตรงไปอย่างเดียว
เก็บเหรียญให้หมด
ป้ากินเรือป้าเลยเหลียง
เอาไหมเอาไหม
ถอยหลัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดินหน้าเลย
อ้าว
เอาอยู่คนเลี้ยวอ้วน
ป้าอยากเก็บเหรียญบ้างเมื่อกี้เลยเหรียญมา
เหรียญทำไมเราเลี้ยวต้องถอยตรงๆ ป๋าบังป๋าบัง
ไอ้ป้ามีสองชีวิตนี่
ไคลี่มีไหม
ไม่มีอ่ะ
ต้องมีคู่กันมันถึงจะเกิดได้
หนูไม่มีอ่ะป้าพูดจริง
เอาถ้าปรากฏคนเดียวแล้วเราจะกลับมาทั้งคู่ป่ะ
กลับมาทั้งคู่เลย
เดี๋ยวรอบหน้าเอาลองเลยนะ
วันเดือนปีก่อน
ไม่ได้ต้องมีทั้งคู่ล็อบบี้
หนูไม่มีเลยป้าไม่มีป้าก็มีหนูก็มีไอ้มันหนูไม่มี
ไปวิ่ง ลีมีหนึ่งอัน
ป้ามีสองอัน
งั้นแสดงว่าตอนตายเดี๋ยวลองกดคนหนึ่งดู ลี่จะเป็นคนไหนครับ
คนนี้ หรือว่าคนนั่งอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวตอนตายป้าลองกดดูหนึ่งคน
โอเคโอเควันแน่
ไปเลย
โอเค
อันนี้ถ้าเหรียญเดียวไม่ต้องเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้หนึ่งเหรียญแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้
อ้าวได้ครบแล้วอันนี้ อ๋อได้ครบแล้ว
ไหนมองหน้ามองขวามองหน้ามองไกล
ครับเหรียญหนึ่ง
ป้าดูสีสดใสมาก
นี่ได้เหรียญหนึ่งอ๋อนี่ได้อีกเหรียญหนึ่ง เลี้ยวแรงจัด
นี่หนูขับแรง
พอแล้ว อ๋อนี่ช้า
ป้าใจเย็น
ๆเก็บเหรียญให้หมดอันนี้ไม่เก็บหรอกมันอยู่ใกล้สีแดงมากเกินไป
อันนี้หนูเบรกอันนี้หนูเบรกแล้วปล่อยมือปล่อยมือ
ตรงไป เอาได้เหรียญครบ อันนี้ช้าๆหน่อย
ป้ากดปุ่มเลย
ถอย โอเคเดินหน้า <coughs> ไงเดินหน้าสิ
พุ่งพุ่งพุ่ง อะไร
รูปหลัง
อะไรเป็นไรเป็นไร
โอ้ดีดีเอ้ยเดินหน้าโอ้
กดเลยกดเลย ตากด
ไหนลองกดสิเกิดไหม เอ้ยกลับมาแล้ว เกิดกลับมาตรงไหนเนี่ยเอาไปไปไปเอามาจุดเดิม
มันจะเป็นปัญหารถติด
รอรอรอ รอรอ
เอ้ยเก็บเลยเว้ย มันต้องถอย
เดินนะ
ให้มันเดินหน้าไปนิดนึง ให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน
ไปเลย go
อุ๊ยอุ๊ยเฉียด
รอรอรอเดินเดินเดินหน้าไปตรงเหรียญนะ
อุ๊ยเบรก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 
รอรอ รอมันไปก็ไปเลย ไป ไป
เฮ้ยป้าไม่เลี้ยวอ่ะทำไมป้าไม่เลี้ยว
เอ้าทำไมไม่กดเดินหน้า
ทำไมป้าไม่เลี้ยว
รีกดเดินหน้าป้าก็จะเลี้ยวขึ้นแล้วเมื่อกี้ แค่รีแค่กดเดินหน้ารีหยุดทำไมป้างง
ไม่รถไม่หยุดเอง
รถมันหยุดเองได้ไงรถหยุดเองไม่ได้ รถมันหยุดเองไม่ได้เอาใครกดรีกดสิเอารีกดกลับมาบ้านทำไม
เอา
เมื่อกี้ถ้ารีกดอีกครั้งหนึ่งเราจะเกิดที่เดิม
สปรินดีกว่า มุนมามุนละมุน
ไม่ได้หมดแล้ว
กุล
บอก79 Robux 150 coin
ป้าเราได้อีก4ชีวิตนะ
ปรากฏ150 coin สิ
ป้า เราได้อีก4ชีวิตนะ
เนี่ยลี่ต้องเป็นคนกด
ปะโถ ไม่ได้คนเดียวอย่าง
ป้าได้มีแต่ลิจิตป้ามีแต่แบบตัวกากสุดเลย
จริงเหรอ ลองเลย เอาดิ Robux 75 Robux
เราเอาด้านขวาสิ
มุนละมุนละมุน
ป้าโอ้ได้ wooden
อันเดียวกับป้าเลย wooden ปะโถ วุ้ย วุ้ยหยาวุ้ยหยาป้าเร็วเร็วป้าป้า
ผมมันเสียดายเงินหน่อยไม่เอาละ ไป
หลังชิน คนทุก
มีแต่ Robux นั่นเลย ไป อันนี้ขยับเข้ามา วันดูที่ยก ไปวันนี้เราต้องผ่านด่านนี้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ ป้ามีกี่ตังค์
มันหลายรอบเกินไปแล้ว
ป้ามี 0ใช่ไหม มี 4
มีสูลิลี่มีไป
4มาพวกเราไม่สนใจเหรียญแล้วเดินหน้าอันนี้ถอยหลังก่อนเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้า เหรียญแล้ว
มาต้องบังคับ
ไปเลยเดินหน้า
เราได้แต่เดินหน้าไม่ถอยหลัง
ใช่ไปเลี้ยวเอง
เอาเลยเหรียญแล้วมัน
ได้เนี่ย
ไม่อยากว่าชอบว่าตาย
ได้หมดแล้วไปเดินหน้า
เลยเก อาจารย์ อุ้ยไอ
เป๊ะ นี่อันนี้ตรงนี้ช้าๆหน่อยเดี๋ยวเลี้ยวเข้า เดี๋ยวเลี้ยวเลยเดินหน้าเข้า ถอยหลังถอยหลัง โอเคเดินหน้าเลย โอเค รอเลยรอเลยที่เดิม เก็บเหรียญ
เก็บเหรียญก่อนบี
วันทูทีเดินหน้า หยุด รอไปอ๋อผ่านแล้ว
จะผ่าน
เก็บเหรียญตรงไปตรงไป
ห้ามโดนนะ โดนปุ๊บไปคุยกับแร่มะม่วงปั๊บ
ได้ค่ะ ตรงไปตรงไป ปาโชว์ skill เก็บเหรียญทุกหมดเลย อ๋อ
ไม่อยากตายนะ
ติดขอบปาก็เก็บนี่อย่างเงี้ยเรา
<coughs> อะไรมันเดือโปรไปไหม
โหดเอ้ยต้องกดตรงนี้ โอเคถอยเดินหน้า เดินหน้าเลย
ทุกเรียนเอาไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ยโอ้โหนี่ระเบิดเลย
ไม่ไว้ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนระเบิดเดี๋ยวโดนระเบิดไม่เอาไม่เอา
ด่านทะเลทรายแล้วก็จบแล้ว
รู้ได้ไง
มีแค่3ด่าน
อ๋อนี่ด่านใหม่แล้วเนี่ย
อาชิเมะแดง
อ๋อดีเดี๋ยวดีเสิร์ตแล้วค่ะ
อาชิเมะแดงแหละ
อ้าวมันต้องเปิดประตู อยู่ตรงไหน
นี่ดิ
ไปละ ไปค่ะ ถอยหลังไปเดินหน้าเดินหน้าเลยเดินหน้า โอเค
แม่ตกไปปุ๊บไปคุยกันแล้วมะม่วงเลย
checkpoint อ๋อเก็บทุกเหรียญเก็บทุกเหรียญ
โหโห
ผ่านฉลุยผ่านฉลุย
ทานจะลุยลุยลุยแต่เราลุยลุยลุย มันสามารถเบรกได้ไหม
ผ่านฉลุยผ่านฉลุย เบรกได้โอ้คราวนี้โหดด่านหน้าโหด
ไม่จะ
มันเป็นขวานอุ้ยบันไดหายด้วยนะ
โอ๊ย วิเบรกไม่เป็นไร
รีบเขาหน่อย
ไม่เป็นไร
รีบเอามา
<laughs> มีสี่ชีวิต
ไปเลยเตรียมตัว
พุ่งไปอย่างแหลม
รอก่อน รอก่อนโอ้ไปได้เลยโอ้ยังเทพ
ปู
โอ้โหเก็บทุกเหรียญเฮ้ยคราวนี้ระวังรถไฟไปเลย
ปู
ไปเลย
ปู
ระวัง
ไม่เป็นไร
กลับมาอีกจุดหนึ่งตอนนี้เราใช้ชีวิต อ้าวตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเราอยู่ตรงไหน เฮ้ยมันให้เราผ่านด่านมาเลยลี่
โอ้ไม่จอด
ตรงไปตรงไปช้าช้าช้า
ป้าหนูเหลือสองชีวิตหนูต้องประหยัดหน่อย
ช้าช้าช้า
อันนี้หนูเป็นช้ามาก
ช้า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 
เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญหน่อย
ไปไป
ป้า
โอ้เราไม่น่างกเหรียญเลยเอารีกดอีกหนึ่งชีวิตแล้ว
อ่ะจุ๊บจุ๊บป้าเหลือชีวิต
เราวันแล้วชีวิตสุดท้ายแล้ว
ใจมันประหยัดหน่อย
ไป เราไม่สนใจเหรียญดีกว่าเราผ่านด่านดีกว่า
แต่ว่าเดี๋ยวเราระเบิดนะด่านเนี้ยหนูเกลียด
ไป ช้าช้าช้า ไปเลยเอ้า
ป้า
ป้าผิดทางเองหนึ่งชีวิตกดเร็วกดเร็ว หนึ่งชีวิต
Goodbye ใจมันประหยัดหน่อยมัน
ป้ากดผิดทางเมื่อกี้สับสนสับสน
แป๊บกดของขวัญหน่อยค่อยกดทีหลัง
ขอเดินให้คนนั้น
ป้าป้าอย่านะ อย่านะป้า
มีไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว
เจอกันที่ล็อบบี้
ป้าโตป้าป้าเลี้ยว
ป้าว่าจะไปเอาเหรียญเลยกดอีกเอาป้าได้สปินหนึ่งอันมา
ไม่ได้เลย
เอารีบไปสปินมาเมื่อกี้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหนูจะได้สปินหนึ่งอัน
โอ้ ป้าได้สปินอีกหนึ่งอัน
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยนะ
คนต่อมาก็จะได้
ตรงไหนอะไรหัวใจ
เงิน
วัตถุ50เอง
มุนละมุนละมุนอุ้ยป้าป้าข้างหน้าหนูจะได้อีกสองสปิน
ได้อะไร
สองตะปุนตะปุนตะปุน
อันนี้คือ
ปุนละมุนละมุน กุนละลุนละลุน
รีบเข้าไหน
ลุนละลุนละลุนละมุนละมุน
เฮ้ยมันจะมีคนแย่งเราเข้านะ
หนึ่งสองป้ากด
อ้าวยืนมองเลย
ยืนมองเอ้ยวิ่งเอานี้ไปด้วย
ไป17 นาทีแล้ว
จุนละบุญ
โอ้เรามาเริ่มตรงนี้เลย
ไม่มีชีวิตอีกแล้วนะตายคือตายเลยนะ
เราไม่เอา
เราไม่สนใจเหรียญเราไม่สนใจเหรียญ
ไม่สนใจเหรียญเล็กๆน้อยๆเอานิดหน่อยเอานิดหน่อย
ดูมองจอปลาเลย
เอาแบบจอที่แบบได้ชัวร์ๆเฮ้ยมันให้เราไปเกิดใหม่ตรงนี้เลยเหรอ
ฮะ
เราไม่ได้เป็นด่านทะเลทรายเหรอหรือว่าลิลลี่เลือกด่านผิดเนี่ย
เรียนด่านผิด
ใช่ เอาไงลงเลยไหม
อารมณ์
ลงเลยนะ
เว้ย เอา
เอา
เฮ้ย รถไฟฟ้า
ออกเลยตัวชุดล็อบบี้ไปลี่เลือกด่านผิด
ป้าเมื่อกี้รถไฟฟ้าเราคืองงเก่ง
อู้18 นาทีแล้วงั้นเดี๋ยวขอพักเท่านี้ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นหนูกดตาด้วย
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ